สวัสดีค่ะครูอัดนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะครูอัดขอใช้เวลาสักนิดนึงนะคะกับหน้าแฟนเพจบัญชีอย่างง่ายนะคะในการเราเรียกกันว่าอธิบายหรือว่าแถลงข่าวแล้วกันนะคะในการเปิดโครงการใหม่ขึ้นมา ซึ่งนะคะโครงการนี้จริงๆแล้วเนี่ยพอเรียกโครงการแล้วมันดูใหญ่มากใช่ไหมคะแต่ประเด็นแล้วเลยเนี่ยมันคือเว็บไซต์ค่ะสำหรับการเรียนออนไลน์ ซึ่งครูอัดเนี่ยสร้างเว็บไซต์นี้ขึ้นมานะคะเพื่อคัดเนื้อหาเพื่อที่จะแบบดึงหลักสูตรที่จำเป็นสำหรับผู้ประกอบการจริงๆบอกก่อนนะคะมีมากกว่าบัญชีมีตั้งแต่ต้นทางเลยค่ะในเรื่องของงานขายการตลาดนะคะงานกฎหมายนะคะในเรื่องของงานบุคคลในเรื่องของการขอใบอนุญาตทั้งหมดนะคะในเรื่องของงานบัญชีภาษีการเงินในเรื่องของไอเดียธุรกิจแม้กระทั่งว่าการลงสัมภาษณ์เจ้าของร้านค้าการลงสัมภาษณ์นะคะคนที่ซื้อแฟรนไชส์ดังๆเขามีความรู้สึกอะไรยังไงบ้างพอคุณฟังมาถึงจุดนี้แล้วเนี่ยคุณจะรู้สึกว่าอ๋อเฮ้ยมันมากกว่าบัญชี ใช่ค่ะ หลายคนสงสัยว่า SME Academy โครงการใหม่ของกรัดอันนี้เป็นเฉพาะบัญชีหรือไม่คำตอบคือไม่ใช่ SME Academy เป็นเว็บไซต์สำหรับการเรียนออนไลน์ 100% เนื้อหาเราคัดมาสำหรับเจ้าของกิจการโดยเฉพาะเอาเป็นว่าคอนเซปต์ของครูอัดนั่นก็คือคุณแค่คลิกแค่คลิกเดียวค่ะความรู้เนี่ยจะมารวมอยู่ในมือถือและคอมพิวเตอร์ให้คุณเรียนที่บ้านได้ความรู้มีค่าหลายท่านทราบบางครั้งนะคะความรู้เนี่ยมันสามารถที่จะช่วยให้เรามีกำไรที่สูงสุดได้ถูกไหมคะและความรู้เนี่ยสามารถป้องกันปัญหาที่จะเกิดขึ้นในอนาคตได้นะคะดังนั้นโครงการวันนี้นะคะ ที่จะมานำเสนอนะคะให้ทุกท่านฟังเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยวัตถุประสงค์ในการแถลงข่าวครั้งนี้นะคะก็อยากจะบอกว่าก็อยากจะเชิญค่ะเชิญชวนนะคะสมาชิกในแฟนเพจบัญชีอย่างง่ายนะคะหรือท่านไหนที่เห็นคลิปนี้ทางช่องทางอื่นๆก็ตามเนี่ย หากคุณเป็นผู้ประกอบการหรือเป็นผู้ที่มีประสบการณ์ตรงในสายงานในวิชาชีพที่คุณทำอยู่ วันนี้นะคะคลิปนี้อยากจะชวนเชิญทุกท่านมาร่วมแบ่งปันค่ะคำว่าร่วมแบ่งปันคืออะไรนะคะกวาดทำเว็บไซต์ขึ้นมานะคะครูอัดถือหุ้นบริษัท IT กวาดมีบริษัท IT เป็นของตนเองดังนั้นในการพัฒนาแอปพลิเคชันหรือเว็บไซต์อันนี้คุณไม่ต้องกังวลสบายใจได้เลยนะคะกวาดมีทีม Production House หลายท่านทราบดีอยู่แล้วกวาดทำสื่อทำวิดีโอสอนมามากมายหลากหลายหลักสูตรแต่สิ่งที่อยากจะแถลงข่าวและขอเชิญชวนให้คุณติดต่อเข้ามาเนี่ยนั่นคือ อยากจะได้ผู้ประกอบการ ที่ทำงานแล้วจริงๆมีประสบการณ์จริงๆมาแบ่งปันความรู้ เรื่องนี้สำคัญมากเหตุผลเพราะว่าโครงการนี้ชื่อ SME Academy เป็นแหล่งรวมความรู้สำหรับเจ้าของดังนั้นเนี่ย ถ้าเกิดให้เขาเรียกว่านักวิชาการนะคะในการถ่ายทอดอย่างเดียวแน่นอนค่ะคุณก็จะเจอนักวิชาการหน้าตาซ้ำหน้ากันนะคะกับคล้ายๆหลายแพลตฟอร์มการเรียนออนไลน์ทั่วไปแต่วันนี้เสน่ห์ของ SME Academy นะคะนั่นก็คือการที่ได้เจ้าของตัวจริงมาเล่าอยู่แค่ 2-3 เรื่อง 2-3 เรื่องเองนะคะ 1. อะไรคือสิ่งที่ควรทำกับสายธุรกิจแบบนี้ 2. อะไรคือสิ่งที่ต้องระวังกับแนวทางการทำธุรกิจประเภทนี้แบบนี้นะคะและข้อสุดท้ายข้อ3เนี่ยแง่คิดธุรกิจหรือวิธีนะคะในการก้าวข้ามวิกฤตต่างๆวิกฤตที่ผ่านมาล่าสุดโควิดก่อนหน้านี้นะคะก็มีการประท้วงก่อนหน้านี้ก็มีเคสของแบบต้มยำกุ้งนึกออกไหมคะสภาพเศรษฐกิจย่ำแย่ บางท่านมีวิธีการในการก้าวข้ามมาดังนั้นนะคะ สิ่งที่อยากจะเชิญชวนผู้ประกอบการที่เห็นคลิปนี้นะคะอยากจะบอกงี้ค่ะว่าถ้าคุณเขินกับการออกหน้ากล้องนะคะไม่เป็นไรค่ะมาเป็นบทความก็ได้ถ้าคุณบอกโอเคกับการให้สัมภาษณ์คุณมาเป็นเสียงก็ได้ค่ะเรามีการทำแบบเสียงก็มีนึกออกไหมคะหรือถ้าคุณบอกโอเคที่คุณจะทำเป็นวิดีโอเรายกกองไปหาเลยคุณอยากจะถ่ายเป็นบทสัมภาษณ์คุณอยากจะถ่ายแบบว่ามีการพูดคุยกันได้หมด จริงๆแล้วอะค่ะสิ่งหนึ่งที่กวัดรู้สึกว่ามันมีค่าและมันมีเสน่ห์คือความรู้ของเจ้าของหนึ่งคนที่ทำประสบการณ์คือที่มีประสบการณ์มาหลายปีเนี่ยเปลี่ยนความรู้อะค่ะให้มีคุณค่าความรู้นั้นจะมีคุณค่าก็ต่อเมื่อมีคนอีกหนึ่งคนหรืออีกหลายร้อยคนได้นำความรู้นั้นไปใช้เพื่อเลี้ยงชีพต่อไปนะคะ ความยาวของวิดีโอหรือบทสัมภาษณ์ของเราเนี่ยนะคะความยาวเนี่ยไม่เกิน1ชั่วโมงนะคะไม่ได้ถ่ายอะไรกันนานมากดังนั้นนะคะวันนี้ก็เลยอยากเชิญชวนผู้ประกอบการนะคะสำหรับท่านที่โดยเฉพาะเนี่ยหน้าแฟนเพจบัญชีอย่างง่ายเนี่ยผู้ประกอบการเต็มไปหมดเลยนะคะก็อยากจะเชิญชวนเข้ามานะคะถามว่า มีค่าใช้จ่ายอะไรยังไงไหมในการสนับสนุนกันและกันกลัดลงทุน ส่วนหนึ่งนะคะกับการสร้าง SME Academy ทำเว็บไซต์ทำแอปพลิเคชันขึ้นมานะคะแต่เราเนี่ยก็จะมีเรื่องของผลตอบแทนเล็กๆน้อยๆเป็นการแลกเปลี่ยนมีของสวัสดีนู่นนี่นู่นนั่นมีค่าใช้จ่ายในการเดินทางพอสมควรนะคะดังนั้นก็ลองดูค่ะเพื่ออยากจะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของการแบ่งปันความรู้แหมพูดมาถึงขนาดนี้นะคะเราก็อยากจะบอกว่า ปัจจุบันนะคะ SME Academy เว็บไซต์การเรียนออนไลน์สำหรับเจ้าของกิจการตรงนี้นะคะสามารถเข้าได้แล้วนะคะแล้วก็มีวิดีโอตัวอย่างมากพอสมควรมาดูเหตุผลอย่างหนึ่งนิดหนึ่งนะคะครูอัดเนี่ย ตั้งนโยบายเอาไว้ค่ะว่า ใน6เดือนนะคะใน6เดือนนี้เนี่ย ทีมงานเรานะคะแล้วก็ผู้ถือหุ้นทั้งหมดเราวางแผนว่าจะมีการผลิตนะคะวิดีโอออกมาทั้งหมด300บทเรียนใน6เดือนอย่างที่บอกค่ะเราเตรียมนะคะกูรูวิชานักวิชาการเนี่ยในเมืองไทยเนี่ยนะคะเราเริ่มที่จะส่งเทียบเชิญขอเชิญแต่ละท่านที่มีชื่อเสียงมีเทคนิคดีๆเนี่ยนะคะมาแบ่งปันความรู้ในแพลตฟอร์ม SME Academy สิ่งนี้เราทำอยู่แล้วนะคะและรวมถึงการสัมภาษณ์นะคะผู้ประกอบการจริงด้วยเช่นกันนะคะแต่ก็มีเพิ่มเติมนะคะสำหรับท่านที่คิดว่าโอ้โหสนใจมากเลย ฟังไอเดียแล้วเนี่ยนะคะรอเลยนะคะรอจะใช้งานนู่นนี่โน่นนั่นขวัญแอบบอกอย่างหนึ่งนะคะ ขวัญเองทำสัมมนาออนไลน์มาก็มากเลยนึกออกไหมคะแล้วพอเราทำสัมมนาออนไลน์มาเนี่ยเรารู้เลยว่า20กว่าหลักสูตรที่เราทำมาค่าเฉลี่ยราคาของหลักสูตรเนี่ยอยู่ที่ประมาณตั้งแต่หลักพันขึ้นไปอันนี้เป็นทั้งหมดประมาณ20กว่าสัมมนาที่ขวัญทำมาประมาณ 2-3 ปีนี้นะคะ กำลังจะบอกว่าในเว็บไซต์นะคะเดี๋ยวทีมงานขึ้นเว็บไซต์นิดหนึ่งในเว็บไซต์นะคะ SME Academy เราเนี่ยทุบราคาลงไปเลยเพื่อให้นะคะ SME ทุกคนสามารถเข้าถึงความรู้ได้นะคะนี่เว็บไซต์ที่เสร็จแล้วนะคะ เราเริ่มต้นราคาอยู่ที่50 บาท ดังนั้นสิ่งที่คุณได้ยินตอนนี้ก็คือว่าโอ้โหต่อไปคุณอยากรู้เรื่องอะไรอ่ะกฎหมายแรงงานมาดูจ้ะ นะคะหรือว่าคุณบอกว่า อยากฟังเคสนะคะ เรื่องเล่าจริงๆเลยที่แบบลูกจ้างกับนายจ้างเนี่ยมีการถกเถียงกันในศาลแรงงานเป็นยังไงบ้างมาฟังค่ะ เพราะอันนี้ไปคัดสรรมาของจริงนึกออกไหมคะ ถ้าคุณอยากจะรู้วิธีการเขียนสัญญานะคะ ในการจ้างกันระหว่างเมืองไทยกับเมืองนอก วิธีการเขียนสัญญาเป็นยังไง เราเตรียมเนื้อหาไว้ให้ เนื้อหากว่า 300 เนื้อหานะคะ ทั้งนักวิชาการและผู้ประกอบการ สิ่งหนึ่งที่รัฐวางนโยบายไว้คือภายใน 6 เดือนเราจะออกมาทั้งหมด 300 หลักสูตรด้วยกันนะคะอ่ะมาดูต่อนิดนึงนะคะสำหรับท่านที่สนใจนะคะ เรามีนะคะแพ็กเกจสำหรับผู้สนับสนุน อย่าเรียกว่าเป็นการ pre-order เลยกันละกันนะคะสำหรับแพ็กเกจสนับสนุนเนี่ยกวัดมีเป็นแพ็กเกจเดียวเป็นแพ็กเกจเล็กๆนะคะที่หลายท่านหากสนใจว่าโอเคเดี๋ยวฉันจะรอเรียนละนะคะฉันอาจจะไม่ได้ไปถ่ายงานให้ครูอัสหรือว่าแบ่งปันต่างๆนานาเนี่ยเดี๋ยวเป็นอะไรที่น่าสนใจเรารอเรียนกันละกันนะคะเรามีแพ็กเกจ ก้อนหนึ่งก็คือ 20,000 อย่างที่เห็นไปนะคะ ชำระ 20,000 เพื่อจองสิทธิ์เอาไว้สำหรับการเรียนตั้งแต่เดือนตุลาเป็นต้นไป 6 เดือนเนี่ยนะคะจะผลิตออกมา 300 หลักสูตร ประเด็นจะเป็นอย่างนี้ค่ะ คุณรอนานใช่ไหมใช่ ดังนั้นเราจะมี on top ให้เรื่อยๆนะคะสมมติคุณจองมา 20,000 เรา on top ยอดเงินไปให้อีก 5,000 บาทค่ะ แปลว่าคุณมีวงเงินสำหรับการเข้าไปกดซื้อหลักสูตรต่างๆแล้วนะคะเพราะเราเป็นระบบการเติมเงินเข้าไปนะคะก็เปลี่ยนเงินเป็น point แล้ว point ไปกดในการใช้จ่ายต่างๆนะคะคุ้มมากนะคะต่อมาค่ะเรามี on top เข้าไปอีกนะคะว่าในขณะที่รอหลักสูตรต่างๆผลิตออกมาใน 6 เดือนนี้เนี่ยแล้วถ้ามีคำถามแล้วไม่รู้จะไปรอเรียนอะไรนะคะคุณสามารถถามเรื่องบัญชีภาษีการเงินนะคะไม่ว่าจะเป็นบัญชีภาษีของบริษัทหรือบัญชีภาษีของบุคคล สามารถถามได้เลยนะคะภายใน 6 เดือนนับตั้งแต่วันที่คุณเริ่มใช้สิทธิ์นั่นเองนึกออกนะคะและมีค่ะสำหรับท่านที่ตัดสินใจนะคะที่จะเป็นผู้สนับสนุนกันนะคะ เราส่งแฟ้ม First Step ไปให้อีกหนึ่งเล่มที่บ้าน ถ้าคุณบอกว่าคุณมีแล้วแฟ้มนี้นะคะคุณเปลี่ยนเป็นเครดิตเงินเติมเข้าไปในระบบได้เลย เว็บไซต์ SME Academy ที่เป็นแหล่งรวมความรู้ของเจ้าของกิจการเนี่ยเราเป็นระบบที่เป็นการเติมเงินเข้าไปนะคะสมมุติว่าคุณจะซื้อหลักสูตรหนึ่ง50 บาท คุณก็เติมเข้าไป50 บาทไปกดใช้ได้เลยหรือถ้าคุณอยากจะเป็นระบบ on top แบบนี้เติมเข้าไปแล้วเราจะ on top ให้อีกนะคะแบบนี้นะคะดังนั้นสิ่งที่คุณเห็นตอนนี้คือสำหรับผู้ที่สนับสนุนแล้วก็สนใจที่จะจองเอาไว้นะคะซึ่งบอกได้เลยนะคะว่าอันนี้คือซูเปอร์โปรโมชั่นมากๆนะคะและเป็นการให้ในแบบที่ เขาเรียกว่า on top สูงสุดที่เพจบัญชีอย่างง่ายเคยจัดมาเดี๋ยวขอค้างภาพนี้ไว้นะคะ เติม 20,000 เพิ่มให้อีก 5,000 ใช่ไหมคะตอบคำถาม 6 เดือนนะคะได้แฟ้มไป 1 เล่มโอเคไหมคะแต่ท่านไหนนะคะที่ตัดสินใจที่จะเป็นผู้สนับสนุนให้โครงการ SME Academy เนี่ยมี 300 หลักสูตรใน 6 เดือนนี้นะคะกวาด on top รวมไปให้อีกนะคะเพิ่มอีก 5,000 ดังนั้นหมายความว่าเดี๋ยวทีมงานช่วยจดนะคะ เติม 20,000 on top 5,000 แล้วนะคะแล้วอีก 5,000 แปลว่า on top 10,000 นะคะถามคำถามบัญชีภาษีในช่องทางพิเศษที่มีคนเฝ้านั่งตอบจ้างพนักงานประจำมานั่งตอบเลยนะคะอีก 6 เดือนได้แฟ้ม First Step ไปอีก 1 เล่ม เหตุผลที่บอกแบบนี้เนื่องจากว่าคุณจะเป็นกลุ่มนะคะที่มั่นใจ ในการทำงานของเพจบัญชีอย่างง่ายกับทีมงานของครูอัดแปลว่าคุณจ่ายจองมาก่อนภายใน 6 เดือนทยอยเรียนไปเรื่อยๆเพราะเราจะเติมเข้าไป 300 หลักสูตรนะคะซึ่ง จะบอกแบบนี้ค่ะว่าใน 300 หลักสูตรนะคะเดี๋ยวทีมงานฝากขึ้น 300 หลักสูตรนิดนึงนะคะที่กวาดวางแผนเอาไว้ใน 6 เดือนเนี่ยถ้าเกิดระหว่างทางมีบางท่านบอกว่า พี่รู้สึกมันไม่ตรงเลยกับสิ่งที่พี่ต้องการพี่รู้สึกว่าพี่รอไม่ไหวและครูอัดมันช้าเกินไปไม่มีอะไรต้องเสียเลยค่ะหากคุณติดต่อเข้ามาแล้วบอกว่ามันไม่ตรงกับสิ่งที่คุณคาดหวังเรายินดีคืนเงินนะคะ 20,000 บาท 100% เลยดังนั้นไม่มีอะไรที่เป็นความเสี่ยงเลยนะคะเหตุผลที่ออกมา PR หรือประชาสัมพันธ์ในจุดนี้ที่เป็นผู้สนับสนุนในช่วงเริ่มต้นนี้นะคะเพียงกวาดเนี่ยต้องการอย่างหนึ่งค่ะว่า เราต้องการสร้างวิดีโอเบื้องต้นก่อน 300 หลักสูตรใน 6 เดือนเพื่อให้ SME Academy เป็นแหล่งรวมความรู้ของเจ้าของกิจการต่อไปใช้คอนเซปต์แค่ว่าคุณคลิกแค่คลิกเดียวความรู้ทั้งหมดจะไหลเข้ามาอยู่ในมือคุณจะไหลเข้ามาอยู่ในมือถือคุณจะไหลเข้ามาอยู่ใน คอมพิวเตอร์คุณให้เอาความรู้นั้นเนี่ยใช้กับกิจการเพื่อก่อให้เกิดกำไรสูงสุดเพื่อป้องกันปัญหาที่จะเกิดขึ้นนะคะแต่อย่างที่บอกไม่ต้องกังวลนะคะในเรื่องของระบบ IT นะคะกวาดมีบริษัท IT เป็นของตัวเองนั่นเองอ่ะพอมาถึงจุดนี้นะคะหากท่านไหนเนี่ยที่สนใจนะคะที่จะแบบโอเคเดี๋ยวติดต่อเข้ามาและเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งดีกว่านะคะสมมุติคุณเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของวิทยากรหรือการแบ่งปันความรู้ที่กวาดอยากจะเชิญชวนทุกท่านในที่นี้นะคะอยากจะบอกอย่างนี้ค่ะว่า คุณจะได้เครดิตพิเศษนะคะสมมุติคุณมาเป็นวิทยากรบรรยายนะคะกว่าอาจจะแบบส่งรถตู้ไปรับหรือมีค่าใช้จ่ายในการเดินทางนิดหน่อยแต่คุณจะได้เครดิตพิเศษนะคะในการมาช่วยสอนด้วยนะคะใส่เข้าไปเป็นชื่อของคุณคุณเอาเครดิตนี้นะคะไปกดเรียนอะไรก็ได้ นะคะดังนั้นนี่ก็เป็นเรื่องที่อยากจะมาชี้แจงให้ทางสมาชิกแฟนเพจอย่างบัญชีอย่างง่ายนะคะมาร่วมกันสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้นะคะของเจ้าของกิจการ ก็อยากใช้ช่วงท้ายนี้นะคะเผื่อท่านไหนมีเวลานะคะอีกสัก5นาทีในการอธิบายรูปแบบและเสน่ห์ค่ะ คำว่าเสน่ห์หมายความว่าอะไรคำว่าเสน่ห์หมายความว่าครูออกแบบวิธีการเรียนนะคะที่เป็นทั้งหมด3ระดับด้วยกันดีไหมคะเดี๋ยวฟังตรงนี้นิดนึงว่า SME Academy เนี่ยเราออกแบบวิธีการเรียนแบบไหนและแตกต่างจากตัวเว็บไซต์อื่นๆในท้องตลาดยังไงแบบแรกนะคะเป็นแบบทักษะนะคะบวกแนวคิดธุรกิจแบบนี้แหละค่ะที่อยากจะเชิญชวนผู้ประกอบการเนี่ยนะคะให้มาร่วมกันแบ่งปันความรู้ความเข้าใจกันนะคะสร้างมาเป็นแบบถังความรู้กันนะคะคุณทำหมูปิ้งคุณทำขนมปังนะคะมาแชร์กันได้เลยนะคะอันนี้น่าสนใจมากนะคะ และนะคะรวมถึงแบบที่2นะคะเป็นทักษะนะคะแล้วก็คู่มือ แบบนี้เนี่ยหมายความว่าอะไรทักษะกับคู่มือเนี่ยนะคะหมายความว่าที่ผ่านมาขวัดลองนะคะมีการสอนใช่ไหมคะและมีการนำส่งคู่มือแฟ้มต่างๆมันยิ่งทำให้เราได้คำตอบว่าการที่มีคลาสเรียนออนไลน์เราให้ดาวน์โหลดเอกสารได้อยู่แล้วสมมติคุณดาวน์โหลดมาคุณปริ้นอยู่ในมือเรามีให้ดาวน์โหลดอยู่แล้วแล้วมีให้ดาวน์โหลดเยอะมากแต่ถ้าคุณบอกว่าคุณอยากได้คู่มือด้วยอะที่มันถืออยู่ในมือได้เลยค่ะเราปริ้นใส่ซองใส่แฟ้มแล้วก็ส่งไปให้ดังนั้นในแบบที่2และแบบที่3ที่คุณเห็นตรงนี้นะคะมันต่างกันยังไงบ้างแบบที่2กับ3มันต่างกันเรื่องของระยะเวลาความยาวของหลักสูตรมันจะมีตั้งแต่1ชั่วโมงค่ะ ไม่เกิน5ชั่วโมงแล้วก็เกิน5ชั่วโมงขึ้นไปอย่างแบบที่3คล้ายๆกับหลักสูตร First Step เนี่ยจะเป็นแฟ้มอย่างดีเลยนะคะแล้วจะเน้นในสายงานบริหารเลยนะคะมีแม้กระทั่งว่าตอนนี้นะคะ SME Academy กำลังเดินหน้าขอ BOI เราจะทำคู่มือในการขอ BOI ให้คุณเนี่ยได้เรียนรู้และติดตามไปด้วยกันเลยว่าในการขอ BOI เนี่ยต้องทำเอกสารอะไรในการไปติดต่อต้องทำยังไงในการประมาณการกำไรต่างๆนะคะที่ทางศูนย์เนี่ยนะคะเขาขอมาว่าให้เราประมาณการกำไรต้องมีพนักงานกี่คนนู่นนี่นั่นนั่นเดี๋ยวทำเป็นคู่มือและทำเป็นคลิปอธิบายให้เป็นไงบ้างคะและนั่นก็คือเขาเรียกว่าความแตกต่างนะคะในการจัดลำดับนะคะซึ่งอย่างที่บอกไปนะคะ SME Academy เราสอนทุกหัวข้อ เราเชิญตั้งแต่งานขาย ยาวมาเลยนะคะจนหลังบ้านหลังบ้านจริงๆนะคะดังนั้นอย่างที่บอกไปว่ารูปแบบแตกต่างแต่เสน่ห์อีกอันหนึ่งที่กวาดวางเอาไว้ให้นะคะนั่นก็คือจะมีแบบทดสอบด้วยแบบทดสอบเนี่ยมันจะเป็น interact กดจากหน้าเว็บเลยว่าสมมติคุณเรียนและอันเนี้ยมันสามารถทดสอบได้ก็สามารถกดว่าอ๋อฉันเข้าใจไหมฉันเข้าใจไหมสิ่งที่เราเห็นได้ยินเรียนไปแล้วเรารู้สึกว่ามันดีเราอาจจะจดอยากจะมีการทดสอบกดเข้าไปที่ทดสอบเลยค่ะมันสามารถที่จะทดสอบจากหน้าเว็บไซต์ได้เลยและอีกอย่างหนึ่งเพื่อให้เกิดความคุ้มค่า ในเฟสสุดท้ายนะคะของ SME Academy ที่กวาดพัฒนาขึ้นมาเนี่ยมันสามารถซื้อเป็นองค์กรได้แล้วเราส่ง report ให้คุณได้ด้วยนะว่าอะไรทราบไหมคะ ซื้อเป็นองค์กรหมายความว่าองค์กรกวาดมี30คนแบบนี้กวาดอยากจะให้พนักงานของครูพัฒนาแล้วไปเจอหัวข้อวิธีการทำวิดีโอด้วยมือถือ วิธีการแต่งภาพด้วยมือถืออยากซื้อให้ฝ่ายกราฟิกจังเลยวิธีการเขียนคอนเทนต์ อยากซื้อให้ฝ่ายเซลล์จังเลยวิธีการตอบโต้ลูกค้าเวลาลูกค้า complain อยากซื้อให้เซลล์จังเลยวิธีการใช้ Excel เพื่องานบัญชีอยากซื้อให้บัญชีจังเลยเราสามารถที่จะให้องค์กรซื้อนึกออกไหมคะแล้วก็บอกทางเรามาได้เลยนะคะว่าจะใช้กี่ user แล้วให้พนักงานคุณเข้ามาเรียน เรามี report ส่งไปด้วยว่าพนักงานคนนี้เรียนหัวข้ออะไรบ้างเผื่อทางเจ้าของกิจการจะเป็นเขาเรียกว่าเป็นปัจจัยหนึ่งในการวัดผลในการให้โบนัสปลายปีประเมิน KPI ของพนักงานว่าเธอทำงานกับฉันดีมากเธอมีทักษะในการเรียนรู้หลักการต่างๆนานาเพิ่มขึ้นดีมากเดี๋ยวไป print report มาจาก SME Academy นั่นเองทั้งหมดทั้งปวงสิ่งที่กำลังพูดขึ้นมานะคะนั่นก็คือว่าครูอัดตั้งใจที่จะพัฒนาเราเรียกว่าสตาร์ทอัพตัวนี้ละกันนะคะสตาร์ทอัพตัวนี้เนี่ย เป็นแหล่งความรู้สำหรับเจ้าของกิจการเพื่อให้ SME ไทยค่ะมีความแข็งแกร่งในการต่อสู้บนโลกธุรกิจเราเจอวิกฤตมาหลายอย่างนะคะกว่าจะก้าวข้ามวิกฤตโควิดอันนี้มาได้เนี่ยมีบทเรียนในชีวิตเรียนรู้หลายอย่างมากตัวกวาดเองนะคะก็เป็นหนึ่งในผู้ประกอบการที่จะมาแบ่งปันประสบการณ์เช่นกันร้านอาหารที่ทำมา 7-8 ปีโกดังที่ทำสำนักงานบัญชีที่ทำหลายอย่างมากที่ก็ยินดีแบ่งปันเช่นกันนึกออกไหมคะดังนั้นเนี่ยหากท่านไหนสนใจนะคะไม่ว่าจะเป็นการสนใจในรูปแบบไหนเข้ามาเป็นหนึ่งในการแบ่งปันความรู้ ยินดีมากๆติดต่อมาโดยตรงเลยนะคะครูอาจจะเป็นคนรับสายและติดต่อด้วยตนเองเลยนะคะหรือในแบบผู้สนับสนุนที่ยินดีที่จะ pre-order แล้วค่อยๆเรียนนะคะค่อยๆดูวิดีโอที่จะเติบโต300วิดีโอใน6เดือนนี้นะคะก็ยินดีเช่นกัน หรือนะคะท่านไหนที่เป็นหน่วยงานว่าจะเป็นแพลตฟอร์มเป็นเขาเรียกว่าเว็บไซต์ขายของเป็นแพลตฟอร์มต่างๆที่อยากจะเราเรียกกันว่าอยากจะมาร่วมมือเช่น ถ้าคุณเป็นเว็บไซต์นะคะดังๆแล้วบอกมีลูกค้าเยอะมากเลยในนี้อยากให้กวาดสอนให้หน่อยว่าการค้าขายออนไลน์ต้องจดทะเบียนการค้ายังไงคุณสามารถติดต่อมาร่วมกันได้กว่าจะมีการสร้างหลักสูตรสำหรับแม่ค้าที่ขายใน Shopee ขายใน Lazada พวกนี้เดี๋ยวเราดิวให้หมดนึกออกไหมคะเดี๋ยวเราออกแบบหลักสูตรให้ได้หมดเช่นกันขออย่างเดียว ขอให้วิดีโอที่ทำที่พวกเราเจ้าของกิจการทำมีประโยชน์กับ เจ้าของกิจการรุ่นต่อๆไป มันจะดีมากๆนะคะ ถ้าความรู้ที่มีค่า ความรู้เปรียบเสมือนทรัพย์สิน และทรัพย์สินที่มีค่าที่ติดตัวเราไปจนอายุมากมายเนี่ย มันคือประสบการณ์การทำธุรกิจ มันคือความรู้ความเข้าใจต่างๆ มาร่วมนะคะ เป็นส่วนหนึ่งของการสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ให้กับเจ้าของกิจการไปด้วยกัน สามารถติดต่อเข้ามาใน inbox ของแฟนเพจบัญชีอย่างง่ายได้นะคะ ก็อาจรอที่จะรับนัดนะคะ ทานกาแฟเพื่อที่จะวางแผนการสอนไปด้วยกัน เราพบกันค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ